สามีที่เห็นแก่ตัวคือคนที่ใส่ใจแต่ตัวเองมองความต้องการความรู้สึกและความเหนื่อยของตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในชีวิตคู่โดยไม่เคยมองเห็นว่า การแต่งงาน หรือความเป็นสามีภรรยา คือการแชร์ชีวิตกันไม่ใช่ให้ใครคนหนึ่งรับภาระฝ่ายเดียว ต่อไปนี้คือ ลักษณะและพฤติกรรมของสามีที่เห็นแก่ตัว 1. มองว่าหน้าที่ในบ้านเป็นของภรรยาเพียงคนเดียว สามีเห็นแก่ตัวมักจะมองว่าการดูแลบ้านเลี้ยงลูกหรือแม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างล้างจานกวาดบ้านเป็นหน้าที่ของผู้หญิง ทั้งหมด เขาอาจกลับบ้านมาแล้วไม่ช่วยอะไรเลยบ่นว่าเหนื่อยจากงานนอกบ้านทั้งที่ภรรยาก็ทำงานเหมือนกันแต่กลับต้องทำงานในบ้านเพิ่มอีกโดยไม่มีใครช่วย สิ่งที่ซ่อนอยู่คือ เขาไม่ได้มองว่าภรรยาเป็นคู่ชีวิต แต่เป็นผู้ช่วยชีวิตให้เขาสะดวกสบาย 2. ไม่รับฟังความรู้สึกของภรรยา เมื่อภรรยาพูดถึงความเหนื่อยความน้อยใจหรืออยากให้เขาช่วยอะไรบ้างเขามักจะหงุดหงิดบอกว่า เรื่องแค่นี้เอง หรือทำไมต้องคิดมาก ทุกปัญหาจะกลายเป็นเรื่องจุกจิกในสายตาเขาเพราะเขาไม่เคยคิดจะเข้าใจ ผลลัพธ์คือ ภรรยาจะกลายเป็นคนเงียบกลืนคำพูดไว้เพราะรู้ว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟัง 3. คิดว่าเงินที่หาได้เป็นของตัวเองคนเดียว แม้จะอยู่กันแบบครอบครัวแต่เขากลับมองว่า เงินของฉันก็คือของฉัน เขาอาจใช้จ่ายกับตัวเองได้เต็มที่แต่เวลาภรรยาจะซื้ออะไรหรือขอใช้เงินกลับต้องอธิบายหรือโดนตั้งคำถาม บางคนถึงขั้นปิดบังเรื่องรายได้ทำให้ภรรยาไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องการเงินเลย จริงๆ แล้ว การแต่งงานคือการวางแผนชีวิตร่วมกันไม่ใช่แค่การอยู่บ้านเดียวกัน 4. ไม่เคารพหรือให้เกียรติภรรยาในที่สาธารณะ สามีแบบนี้มักจะชอบพูดจาดูถูกหรือทำให้ภรรยาเสียหน้าโดยไม่รู้ตัวเช่นประชดแดกดันตัดบทด่าเสียงดังหรือแสดงออกว่าภรรยาไร้ค่า ไม่เคยพูดดีๆ หรือให้คำชมแม้ภรรยาจะพยายามดูแลบ้านและครอบครัวมากแค่ไหน สิ่งที่เจ็บคือ ผู้หญิงคนหนึ่งทุ่มทั้งชีวิตเพื่อครอบครัวแต่กลับโดนลดคุณค่าจากคนที่ควรเป็นคนปกป้อง 5. ไม่สนใจความฝันหรือความต้องการของภรรยา ถ้าภรรยาอยากเรียนต่ออยากทำธุรกิจอยากทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองเขากลับไม่สนับสนุนหรือบอกว่า อยู่บ้านเลี้ยงลูกเถอะ เพราะเขาอยากให้ภรรยามีชีวิตอยู่เพื่ออำนวยความสะดวกให้เขาเท่านั้น ความจริงคือ การเป็นภรรยาไม่ควรหมายความว่าเราต้องทิ้งความฝันของตัวเอง 6. ทำตัวเป็นลูกคนโตในบ้าน บางคนไม่เคยเติบโตพอที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวจริงๆ เพราะยังใช้ภรรยาเหมือนแม่คนหนึ่ง ต้องดูแลทุกอย่างให้เขาต้องทนเขาเอาแต่ใจต้องประคบประงม แต่ไม่เคยคิดจะช่วยดูแลหรือแบกรับอะไรเลย สุดท้าย ภรรยาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสามีแต่มีลูกผู้ชายโตเต็มวัย เพิ่มมาอีกคน 7. หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเช่นเรื่องเงินเรื่องลูกเรื่องในบ้านเขามักจะโทษคนอื่นหรือเฉยเมยไม่ยอมจัดการไม่หาทางแก้เพราะมองว่ามันไม่ใช่หน้าที่เขา และภรรยาก็ต้องเป็นฝ่ายแบกรับทุกอย่างเสมอ 8. เห็นแก่ตัวทางอารมณ์และความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักหรือเพศสัมพันธ์เขาจะเอาความพอใจตัวเองเป็นหลักโดยไม่ใส่ใจว่าภรรยาจะรู้สึกยังไงเหนื่อยไหมอยากไหมหรือโอเคไหม บางคนอาจใช้อารมณ์ความโกรธความเงียบมาเป็นเครื่องมือควบคุมคนในบ้านด้วยซ้ำ 9. เลือกจะเงียบแทนที่จะพูดคุยแก้ปัญหา เวลามีปัญหาหรือภรรยาอยากคุยเขาจะเลือกหนี ด้วยความเงียบ บอกว่า ขี้เกียจทะเลาะ หรือเดินหนีไปเลยทำให้ภรรยารู้สึกเหมือนคุยอยู่กับกำแพงทั้งที่เธอกำลังพยายามรักษาความสัมพันธ์อยู่ พฤติกรรมนี้แฝงความร้ายแรงตรงที่ มันทำให้คนที่อยู่ข้างๆรู้สึก โดดเดี่ยว แม้จะมีคนอยู่ข้างกาย 10. สนใจคนอื่นมากกว่าครอบครัว เขาอาจเป็นคนที่ดู friendly กับคนนอกใจดีสนุกมีน้ำใจ แต่กับภรรยากลับเย็นชาไม่เคยถามไถ่ไม่ใส่ใจ คนแบบนี้จะให้พลังกับคนอื่นจนคนในบ้านไม่ได้รับอะไรเลย ภรรยาจะเริ่มรู้สึกว่า เราเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาทั้งที่เป็นภรรยา 11. ขออิสระกับชีวิตแต่ไม่ให้พื้นที่กับภรรยา เขาอาจชอบเที่ยวติดเพื่อนติดเกมอยากมีเวลาเป็นของตัวเอง แต่พอภรรยาอยากมีเวลาพักบ้างอยากไปเจอเพื่อนอยากออกจากบ้านบ้างกลับโดนห้ามโดนบ่นหรือโดนทำให้รู้สึกผิด สะท้อนว่าเขาไม่ได้เห็นภรรยาเป็นมนุษย์ที่มีความต้องการส่วนตัว แต่เห็นแค่คนที่ต้องอยู่ดูแลเขาเสมอ 12. ชอบโยนคำว่าอดทนไว้หน่อยเธอเป็นเมีย นี่เป็นคำพูดที่ฟังดูเหมือนแค่เตือนสติแต่จริงๆ คือการกลบเกลื่อนความรับผิดชอบ มันคือการบอกว่า ฉันจะเป็นยังไงก็ได้แต่เธอต้องทนเพราะเธอเป็นเมีย ความสัมพันธ์แบบนี้คือกับดักที่ภรรยาต้องอยู่แบบอดทนตลอดชีวิต 13. ไม่เคยขอบคุณหรือเห็นความพยายามของภรรยา ไม่ว่าเธอจะเหนื่อยแค่ไหนทำเพื่อครอบครัวแค่ไหนเขากลับไม่เคยขอบคุณหรือชื่นชม บางคนพอไม่ได้อย่างใจยังจะพูดประชดประณามหรือทำเหมือนเธอยังไม่ดีพอ มันเจ็บตรงที่ คนที่เราทุ่มเทให้มากที่สุดกลับเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า 14. ใช้คำพูดบั่นทอนความมั่นใจ เธอเคยสวยกว่านี้นะ ทำไมไม่เก่งแบบเมียคนอื่นบ้าง นี่เธอทำอะไรกินฉันได้บ้างเนี่ย คำพูดพวกนี้ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันทำลายความมั่นใจของผู้หญิงช้าๆ แบบไม่รู้ตัว 15. ไม่เคยถามว่าเธอเหนื่อยไหมมีความสุขหรือเปล่า นี่คือจุดเล็กๆ ที่สามีที่ดีจะทำเสมอแต่สามีที่เห็นแก่ตัวจะไม่เคยถาม เพราะเขาไม่ได้สนใจจริงๆ ว่าภรรยารู้สึกยังไงเขาสนใจแค่ว่า ตัวเองสะดวกไหมได้ในสิ่งที่ต้องการหรือยัง สามีที่เห็นแก่ตัวไม่ใช่แค่คนที่ไม่ช่วยงานบ้าน แต่คือคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในครอบครัว ไม่ฟังไม่แชร์ไม่รับผิดชอบไม่เคารพ ความรักจากเขาคือความเหนื่อยที่ไม่มีวันหายและคำว่า ภรรยา ถูกลดค่าจนเหมือนแค่คนใช้หรือคนแบกชีวิตให้เขาอยู่ได้เท่านั้น ถ้าคุณหรือใครก็ตามอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของใคร แต่เกิดมาเพื่อเป็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตใครบางคน แบบที่ไม่ต้องพยายามมากเกินไปเพื่อความรักนั้น สามีที่เห็นแก่ตัวอาจไม่ได้ทำผิดร้ายแรงแบบนอกใจแต่เขาทำผิดกับหัวใจของผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆทุกวัน ผิดตรงที่ละเลยทำให้รู้สึกไร้ค่าและทำให้คำว่า ภรรยา กลายเป็นคนที่ถูกมองข้ามไปในทุกวัน ถ้าเธอรู้สึกเจ็บจากการอ่านทั้งหมดนี้แปลว่าเธอไม่ได้อ่อนไหวเกินไปแต่เธอแค่ รักตัวเองไม่พอมาก่อน จากนี้ไปอย่าลดตัวเองเพื่อให้ใครรู้สึกรักเธอมากขึ้น เพราะคนที่รักเราจะไม่ทำให้เราต้องร้องไห้เพื่อเรียกร้องความสำคัญ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ